จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยลั่นพร้อมกลองศึกบอลประเพณีครั้งที่ 75 ขึ้นฟรีดูบอลฟรีมีของแจก สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สนจ.และองค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อบจ.ผนึกกำลังปิดสยามสแควร์บล็อกเคและสยามสแควร์วอล์กกิ้งสตรีทย้อมเป็นสีชมพูเพื่อประกาศความพร้อมงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 75 ในงานจุฬาบาก้าบีกินหลังจากหายไปนาน 5 ปีที่จะกลับมาในวันเสาร์ที่วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ณสนามศุภชลาศัยลั่นปีนี้กลับมายิ่ง ใหญ่กว่าเดิมนำทัพโดยผู้นำเชียร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ University Cheerleader CUCL จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคทากร The Drum Major of จุฬาลงกรณ์ University และประธานเชียร์ The Cheer Master ส่วนแปรอักษรปีนี้ประธานโครงแย้มสแตนฝั่งจุฬาสนุกมาก ขึ้นฟรีดูบอลฟรีมีของแจก ในงานเปิดตัวเทศกาลฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 75 จุฬาบาก้าบีกิน จุฬาบาก้าบีกิน ปิดสยามแบบจัดเต็มโดยมีศาสตราจารย์วิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ให้เกียรติเปิดงานร่วมด้วยนายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์นายอัครรุตสนธยานนท์ประธานคณะทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์การแข่งขันฟุตบอล ประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ 75 ฝ่ายจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดร.นิตยาโสรีกุล รองประธานคณะทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ ร่วมงานพร้อมแถลง 4 ไฮไลท์ได้แก่ Pink Carpet เปลี่ยนสยามสแควร์วอล์กกิ้งสตรีทเป็นสีชมพู โดยเริ่มต้นขึ้นด้วยการเดินพรมชมพูโดยแขกผู้มีเกียรติจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตามด้วยศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น ลีซอ ธีรเทพ วิโนไทย แทนแทนคุณดาราศรีศักดิ์ บาโคตรินสิทธิ์ อิสรพงษ์พร เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีองค์กรต่างๆจากฝั่งจุฬาและธรรมศาสตร์แบบเต็มระบบ บาก้าเอ็กซิบิชันนิทรรศการที่จัดแสดงงานศิลปะที่สื่อถึงงานฟุตบอลประเพณี การจัดแสดงเสื้อบอลจากปีต่างๆ อันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงประวัติศาสตร์ อันยาวนานรวมไปถึงกิจกรรมแปรอักษรที่จะให้ผู้เข้าร่วมงานได้ ลองแปรอักษรเพื่อสัมผัสกิจกรรมที่เป็นดั่งเครื่องหมายการค้าที่สำคัญของงานฟุตบอลประเพณี CU บาก้าบลาดกิจกรรมที่ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมมือกับสภากาชาดไทยปิดสยามสแควร์บล็อกไอร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสังคม บาก้าสเตทซึ่งประกอบไปด้วยการแสดงจากองค์กรต่างๆของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แก่ผู้นำเชียร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การเปิดตัวทีมฟุตบอลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างยิ่งใหญ่ที่มีธีรเทพวิโนไทยพี่ๆศิษย์เก่าที่นำทัพน้องๆเข้าร่วมแข่งขัน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคทากร CU Color Guard CU POMPOM และปิดท้ายลงด้วยการแสดงพิเศษจากศิลปิน PROXIE รองศาสตราจารย์ดร.สุกัญญาสมไพบูลย์รองอธิการบดีด้านกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่างานเปิดตัวเทศกาลฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 75 จุฬาบาก้าบีกินมีเป้าหมายสำคัญในการสร้างความตื่นตัวและปลุกจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันรวมถึงส่งเสริมความสามัคคีในหมู่นิสิตชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนี้งานยังเป็นเวทีที่ช่วยประชาสัมพันธ์การกลับมาของการแข่งขันฟุตบอลประเพณีซึ่งห่างหายไปนานพร้อมกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ สำหรับงานที่จะเกิดในปีนี้สำหรับฝั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นประกาศความมั่นใจถึงชัยชนะว่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่สนามโดยนายวรชิต สุนิวัชรานุพงศ์นิสิตชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาศาสตร์ประธานโครงการงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 75 กล่าวว่าสำหรับการแปลอักษรในปีนี้สแตนจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสนุกมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยากให้ทุกคนมาขึ้นสแตนด้วยกัน เพราะไม่ต้องซ้อมแถมยังขึ้นฟรีดูบอลฟรีมีของแจกอีกด้วยดังนั้นไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งสำหรับใครที่สนใจเสาร์ 15 กุมภาพันธ์ทีมจุฬาเจอกันสนามจุ๊บ 9:09 น.รับรองสนุกแน่การกลับมาของฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครั้งที่ 75 นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสานต่อประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานทั้งนี้งานฟุตบอลประเพณีจะจัดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สนามศุภชลาศัยผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านช่องทาง Facebook จุฬาบาก้า Instagram จุฬาบาก้า TikTok @จุฬาบาก้า X จุฬาบาก้า Official